สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมรับชมรับฟังนะคะ ช่องธรรมสรชาแนลแห่งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่งข้อความมาคุยกันได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนะคะ การนะคะสมัครนะคะ เพื่อเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนแต่ละจังหวัดนะคะ เพราะว่าแต่ละจังหวัดก็จะประกาศไม่พร้อมกันนะคะ พวกเราท่านใดนะคะ อยากสมัครนะคะ คอยติดตามประกาศของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ ถ้าเราอยากเป็นสมาชิกนะคะ กองอาสารักษาดินแดนนะคะ เราต้องเตรียมความพร้อมนะคะ ให้ดีคือต้องซ้อมวิ่ง ซ้อมซิทอัพนะคะ แล้วก็ซ้อมวิดพื้นนะคะ 3 อย่างนี้คือต้องใช้พละกำลังแล้วก็สมรรถภาพอย่างสูงเลย ถ้าใครไม่ได้ซ้อมมานะคะ ก็คือเวลาจะไปสอบนะคะ มันก็เลยมันต้องใช้ พละกำลังมาก แล้วก็มันจะอาจจะบาดเจ็บได้ ถ้าหากไม่ได้ซ้อมมานะคะ ทุกคนนะคะ อย่างต่ำเลยอะค่ะ ก็คืออย่างต่ำอะต้องซ้อมเดือนหนึ่งนะคะ ก็เราต้อง ร่างกายของเรา เรารู้อยู่แล้วว่าอันไหนเราไหว อันไหนเราไม่ไหว ถ้าเราซ้อมแล้วเราจะรู้เลยว่าการวิ่งแบบไหน จังหวะแบบไหนเพื่อทุ่นแรงเรา แล้วก็เราไม่บาดเจ็บเกินไป แล้วก็ซิทอัพแบบไหนนะคะ แล้วก็ วิดพื้นแบบไหนนะคะ มันก็จะง่ายต่อการสอบนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเตรียมความพร้อมยังไงรู้ไหมคะ ก็คือถ้ารู้ว่าเขาติดประกาศปุ๊บเนี่ย ดูเลยว่าการเปิดรับสมัครตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ ยิ่งไปสมัครวันแรกเลยจะดีนะคะ เพราะว่าวันแรกคนที่ไปแรกๆอาจจะได้เปรียบ เพราะว่า เขาดูความพร้อม คะแนนก็คือให้จากความพร้อม แล้วก็ส่วนคะแนนคนไหนท่านไหนที่อาจจะได้เท่ากัน สมมติว่าคนที่ 5 ได้คะแนนเท่ากับคนที่ 70 เขาก็จะดูก่อนว่าใครมาสมัครก่อน คนที่ 5 ก็จะได้ขึ้นบัญชีไว้ก่อนนั่นเองล่ะค่ะ เอาละค่ะ ก็คือการเตรียมตัวคือเราก็ดูในใบประกาศนะคะว่าเขาต้องการอะไรบ้าง เราก็ไปเตรียมเอกสารประกอบใบสมัครให้พร้อมนะคะ เพราะว่าใบสมัครเราก็ไปเอาที่อำเภอแต่ละอำเภอนั้นๆ อำเภอที่ท่านอยู่นะคะ อำเภอตามทะเบียนบ้าน แล้วก็แนบใบที่เขาติดในประกาศนะคะ ทั้งหมดเอกสารทั้งหมดเลย แต่อย่างอื่นเลยเราขอแนะนำนะคะ ที่ความสามารถพิเศษที่เรามีนะคะ ความสามารถพิเศษ แล้วก็ ใบประกาศนะคะ ต่างๆเลยที่เราเคยได้รับนะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่าน สิ่งเนี้ยที่จะช่วยให้คะแนนท่านได้เยอะขึ้นนะคะ ทุกท่านค่ะ คือไม่ว่าเรานะคะจะไปได้รางวัลอะไรมาแข่งขันกีฬาอะไรทั้งหมด ถ้าดูแล้วสมเหตุสมผลว่าอันเนี้ยคือมันเป็นความสามารถของเราอะค่ะที่ไม่มีใครเหมือนที่ว่ามัน ถ้าแนบไปแล้วอะท่านกรรมการต้องเห็นความสามารถของเราอะแนบไปเลยนะคะท่านผู้ชมคะแนบไปเลยมีเท่าไหร่ก็คือแนบนะคะใบประกาศนี่สำคัญค่ะเพราะว่า ท่านจะดูในความสามารถพิเศษนะคะเพราะว่าวุฒิการศึกษาที่สมัครเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ม.3 นะคะบางท่านก็คือไม่ได้เรียนต่อ มัธยม ต่อม.6 นะคะหรือปริญญาแล้วก็ ทุกคนจะมีความสามารถพิเศษด้านนี้ด้านช่างด้านอะไรก็แล้วแต่ต่างๆคือแนบไปเลยนะคะจะเป็นการดีมากเลยนะคะ เอาละค่ะเอกสารทุกอย่างนะคะเตรียมให้พร้อมนะคะแล้วก็แนบ เอกสารจาก ทางอำเภอเราไปเอาจากทางอำเภอแล้วนะคะต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านก่อนอันดับแรกเราจะเป็นการล่าลายเซ็นแล้วนะคะต่อไปนี้ เอกสารฉบับ ทางหน้าใบสมัครนะคะเราจะไปขอลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านนะคะพร้อมสำเนาบัตร ข้าราชการนะคะเป็นของผู้ใหญ่บ้านนะคะนั่นแหละค่ะเราจะไปขอมา ชุดหนึ่งเราก็จะได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าเราจะสมัคร เข้าเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน รบกวนเซ็นเอกสารให้หน่อยให้ผู้ใหญ่บ้านรับรู้แล้วก็ขอเอกสาร สำเนานะคะบัตรข้าราชการผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วยนะคะ2คือไปที่อำเภอเลยค่ะแต่ว่าถ้าอำเภอไหนจังหวัดไหนมีจุดเดียวเบ็ดเสร็จคือ จะมี อำเภอมีสาธารณสุขอำเภอมีสถานีตำรวจอยู่ที่เดียวใกล้กันจนจุดเดียวเลยก็จะเป็นการดีนะคะไม่ต้องเดินทางไกลในการไป ขอลายเซ็นนะคะท่านผู้อำนวยการทุกท่านนะคะก็คืออย่างเช่นอำเภอนะคะเราต้องไปขอ ลายเซ็นนะคะท่านนายอำเภอนะคะนายอำเภอที่เราอยู่ตามทะเบียนบ้านก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะว่า เรานะคะจะไปสมัครนะคะเป็น สมัครเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน2นะคะเป็นไปสถานีตำรวจนะคะไปที่กองสืบสวนนะคะเพื่อขอประวัติอาชญากรรมนะคะว่าขอเช็คให้หน่อยค่ะขอเช็คหน่อยครับว่าเรา เป็นผู้มีประวัติอาชญากรรมหรือเปล่านะคะแล้วก็ท่านจะพิมพ์หนังสือออกมาว่าเราไม่มีประวัติอาชญากรรมเลยใดๆเลยก็จะมีแนบแล้วก็เซ็นให้พร้อมนะคะในใบสมัครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขอำเภอนั่นเองนะคะแต่ละอำเภอ ค่ะก็ ลายเซ็นครบแล้วนะคะทั้ง3ท่านนะคะก็คือนายอำเภอรับทราบนะคะผู้อำนวยการสาธารณสุขอำเภอรับทราบนะคะแล้วก็มีใบ ว่าไม่มีประวัติอาชญากรรมจากสถานีตำรวจแล้วเสร็จแล้วนะคะก็คือแนบทุกอย่างแล้วก็รีบเอาไปที่ สำนักงานกองอาสารักษาดินแดนส่วนกลางประจำจังหวัดได้เลยที่ท่านรอรับเอกสารแล้วก็ สอบสัมภาษณ์นะคะในตอนนั้นนะคะก็คือเอาเอกสารทุกอย่างนะคะทุกอย่างต้องเป็นตัวจริงนะคะท่านผู้ชมเอกสารน่ะก็คือทั้งบัตรประชาชนใบวุฒิการศึกษาใบขับขี่รถยนต์นะคะแล้วก็ใบประกาศนะคะวุฒิการศึกษาทั้งหมดทั้งมวลที่เราแนบไปนะคะทุกอย่างต้องเป็นตัวจริงนะคะทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็พร้อมสำเนา1ชุดนะคะอย่าลืมนะคะตัวจริงนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอาละค่ะ ถ้าสมัครเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะได้เป็น ใบนะคะ มันจะมีใบ2ใบที่ติดรูปเรานะคะใบหนึ่ง จะเป็นใบเข้าสอบนะคะจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงก็แล้วแต่ จังหวัดนะคะท่านเลือกมานะคะก็คือจะเก็บไว้ที่เรา1ใบแล้วก็เก็บที่ใบสมัคร1ใบนะคะที่เป็นใบเข้าสอบนะคะ เอาละค่ะ ถ้าสมมติก็คือ ได้ เตรียมตัวแล้วนะคะประกาศปุ้งนะคะว่าให้ไปสอบสมรรถภาพร่างกายที่ตรงที่จุดจุดหนึ่งนะคะเอาละค่ะก็คือครั้งแรกนะคะก็คือ ครั้งแรกอ่ะเขาจะไม่ให้วิ่งนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ละจังหวัดนะคะว่าท่านจะให้วิ่งก่อน วิดพื้นก่อนหรือซิทอัพก่อนนะคะแล้วแต่จุดที่จังหวัดไหนให้ทำแบบไหนก็คืออาจจะไม่เหมือนกันส่วนตัวเรานะคะให้ วิดพื้นก่อนวิดพื้นแล้วก็ซิทอัพวิ่งช่วงบ่ายเอาละสิทีนี้ <laughs> สนุกค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เอามา เล่าให้ทุกคนที่กำลังจะสมัครนะคะ เพื่อ ทดสอบสมรรถภาพร่างกายแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นบรรจุนะคะเข้าเป็นสมาชิกในกองอาสารักษาดินแดนนะคะทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะคะใครอยากเป็น ใครไม่ได้เรียนรด.นะคะแต่ก็อยากก็คืออยากเป็นทหารนั้นจะคล้ายๆทหารเลยค่ะแต่ว่า เป็น สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือชื่อย่อคืออส.นะคะจะทำงานตามอำเภอนะคะอำเภอแต่ละอำเภอนะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะ ประกาศที่เขาเขียนลงนะคะว่าใส่ชุดสีอะไรกางเกงอะไรนะคะ ไปสอบทดสอบนะคะ การ ทดสอบวิ่งนะคะ ทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ ต้องเป็นชุดแบบไหนนะคะ ผมต้องตัดด้วยนะคะ สำหรับท่านชายนะคะ โกนหนวดด้วยนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมในการทรงผมนะคะ ไม่งั้นท่านไม่เตรียมตัวไป ท่านจะโดนตัดคะแนนได้นะคะ แล้วก็ ถ้าท่านไหน พร้อมก็คือได้ไป สอบนะคะ ตามเรียงตามลำดับเลขที่คนที่ ชายอยู่ ชายก็อยู่ฝั่งชาย หญิงก็อยู่ฝั่งหญิงนะคะ ไม่ได้สอบพร้อมกันก็คือจะแยกฝั่งชายหญิงสอบนะคะ ก็คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยในการออกกำลังกายทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายทุกวันแล้วเนี่ย สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรานะคะ เราก็ไม่ได้ คิดว่าวันหนึ่ง จะมีการสมัครอส.นะคะ ก็คือเราเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ไปสอบสิ ถ้าคือได้ก็คือเป็นผลได้กำไรของเราได้เป็นบรรจุนะคะ สั่งใช้เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทำงานให้ ทางหน่วยงานราชการนะคะ ก็จะเป็นการดีแล้วก็เป็นกำไรชีวิตของเรา ถึงเราส่วนหนึ่งเราไม่ได้หรือไม่ผ่าน เราก็ได้ประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ได้ทดสอบตัวเราว่าเรามีกำลังถึงไหนนะคะ ที่ร่างกายของเรา ทำได้แค่ไหนก็คือปีหน้าเอาใหม่ ฉันจะมา แบบให้แข็งแรงกว่าเดิม เราก็จะได้ซ้อม ก็คือจะเป็นถ้ายิ่งออกกำลังกายก็คือโรคภัยไข้เจ็บเราก็จะไม่ถามหาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาใจช่วยสำหรับทุกท่านนะคะ ที่กำลังเตรียมการจะสอบนะคะ หรือว่าหาข้อมูลก่อนจะสอบนะคะ ทุกเรื่องเป็นเรื่องดีทุกสิ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ทำชีวิตให้มีคุณค่านะคะท่านผู้ชม ชีวิตเกิดมาชีวิตหนึ่งลองไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีใครว่าอะไร ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีนะคะทุกท่าน เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ช่องธรรมสอน Channel ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมามอบให้พวกท่านนะคะ ได้รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ กดติดตาม กด แชร์ กดข้อความมาพูดคุยทักทายสอบถามกันได้นะคะ ที่ใต้ช่องใต้เพจนี้นะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม